คุณเคยประสบปัญหาเรื่อง ไม่รู้เกรดเฉลี่ยตัวเอง ไม่รู้ว่าเราควรเรียนอะไร ไม่รู้ว่ารีโมทอยู่ไหน ไม่รู้ว่าเราทำอะไรอยู่ ไม่รู้ว่าเรากินอะไรอยู่หรือไม่รู้หาอะไรเลย แต่ผมนั้นมีสิ่งมาเสนอคุณ ป้าข้างบ้านรุ่น สองพันยี่สิบสอง ป้าข้างบ้าน สองพันยี่สิบสอง นี้ สามารถบอกได้ว่าเรานั้นได้เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ดามป้าได้ข่าวว่าเองได้เกรดน้อย
Yeah, boy.
ฮะ วัดรู้ได้ไงวะ โอ้ก็ป้าไปคุยกับแม่เองแล้วโอ้ยเกรดเฉลี่ยเองน้อยมากเลย ให้ลูกป้าติ้วให้ก็ได้นะลูกป้านี่เก่งมากเลยจบวิศวกรนี่เลยสุดยอดไปเลยนะ เดี๋ยวนะป้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือผมเรียนอะไม่เป็นไรโอ้ยลูกป้าเขาเก่งเหมือนกันบอกเลยนะ วิศวกรกับอาหารไม่แตกต่างกันเลย ผมได้แต่คิดในใจว่าฮะและยังไม่พอ ป้าข้างบ้านรุ่น สองพันยี่สิบสอง นั้น สามารถบอกน้ำหนักของคุณและรูปร่างของคุณได้ทันที โอ้ยนี่พ่อหนุ่มเอ้ยใส่ชุดนักศึกษาคับฟิตหมดแล้วอุ้ยอ้วนขนาดนี้จะหาสาวได้ยังไงนะ โอ้ดูอย่างลูกป้านี่หุ่นเพรียวให้เขาสอนออกกำลังกายก็ได้นะลูกเนี่ยเขาหุ่นเพรียวหล่อด้วยโอ้ยสาวติดตึมเลยดูสิ คือสิ่งที่ผมคิดตอนนั้นก็คือ คือแบบกูแทบอยากจะถอดชุดนักศึกษาตรงนั้น เหลือแต่กางเกงในตัวเดียว แล้ววิ่งไปเซ็นใบลาออก แล้วก็กลับมานอนที่บ้านโอ้โห พูดขนาดนี้ และเหล่านั้นก็ยังมีฟีเจอร์เสริมในภายหลัง คือฟีเจอร์เปรียบเทียบเงินเดือนของเรากับลูกป้า โอ้ยดำไม่ได้เจอกันนานเลยโอ้โตแล้วนะเนี่ย ได้เงินเดือนเท่าไหร่เนี่ยอุ้ย เอ่อ ผมได้ โอ้ยไม่ต้องไม่ต้องป้าครูป้าเข้าใจ เงินเดือนน่าจะน้อยนะดูป้าเข้าใจนะแต่ว่าดูลูกป้านี่ลูกป้านี่เงินเดือนตั้งห้าหมื่นโอ้โหป้าละภูมิใจภูมิใจส่งไอ้ป้าเดือนละสองหมื่นแล้วเองอะเป็นยังไงบ้างส่งไม่พอเองยังไงโอ้เข้าใจเงินเดือนมันน้อยมันต่างกันนี่ยังฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ยอ่ะครับแต่เดี๋ยวก่อน หนึ่งหมื่น บาทเราไม่ขาย ยี่สิบ บาทเราไม่ขายศูนย์บาทกูก็ไม่ขาย ตั้งแต่ผมมีป้าข้างบ้านรุ่น สองพันยี่สิบสอง มาชีวิตของผมนั้น รู้สึกมีความสุขและปลอดภัยขึ้นมาก เหมือนกับมีกล้องวงจรปิดตลอดเวลาอยู่กับเรา ไม่ว่าจะเป็นตอนกินตอนนอนตอนเยี่ยว หรือตอนโดนปล้นอยู่ เหมือนมีคนกำลังจ้องมองเราและไม่ทำหาอะไรเลย นี่มันเยี่ยมสุดๆไปเลยครับผมขอบคุณครับผมคุณอาบัตตะคำอยากได้ไปหาข้างบ้านมึงเองไป ชีวิต ผมรู้นะป้าว่าป้าแอบฟังผมอยู่ไปชูไป